ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปาแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายโกดวิน 168 เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องให้กับผามาเล่นเกมอันไฮโลไทยบอร์ดผู้นำ เงินคืนมาสั่น <laughs> โอเคนะครับก็พกตัวไปที่ 20,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะครับผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่ายโกดวิน 168นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่ระบบใหม่เลยนะครับมา ไปงัดที่ห้องเกมใหญ่แล้วกันนะครับ บอร์ดผู้นำเงินคืนโอ้ย เอาคืนไม่ข่อยในเด้อนะครับ <laughs> เปิดมาก็เจอหน้าน้องหมวยเหมือนเดิมนะครับผมนะเขย่าไฮโล24ชั่วโมงนะครับแข่งกับเซเว่นอีเลเว่นนะครับผมนะ มาย่ำไหนก็เห็นย่ำนั่นแหละเอ้า6 เสีย6 6เสียเอา
4 6
ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนวทางนี้เลยนะครับผมนะ สีไหนชนะผมตามแม่สีนั้นเลยนะครับไป ออกสูงนะครับล่าสุดเปิดสูงเลยนะครับ เดี๋ยวลองเด่นแนวนี้เบิ้งพี่น้องแต่ว่าได้กำไรข่อยก็ที่หนีไว้ครับผม ข่อยที่บ่ยืดเยื้อนะครับผมนะ ข่อยที่บ่โลภ <laughs> มาสวยๆงามๆนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับผมน่าได้ไวนะครับ สีสวย มับ5 4 2 11 ครับผม
2 4
เปิดแรกก็โดนเด็กเลยนะครับผมนะ
5
อย่างวะ ก็ถ้าออก11ไฮโลผมก็จะตามสีนั้นอยู่นะครับก็เป็นสูงเหมือนเดิม ไฮโลมูนี่มันมักตายต่ำพี่น้องไม่รู้นะครับผมนะมันส่วนหลายที่ผมเบิ้งนะครับมันออกแต่ต่ำไม่เลย แต่ว่าใจผมอะผมอยากเล่น ใจผมอะผมเล่นสูงนะครับผมนะ สไตล์สูงนะครับโอ้โหคูณเข้าเต็มเครื่อง ตรงขามนี้แล้วถ้าคูณเข้าแบบนี้ข่อยละงืดไหล
3 5
โคตรคูณเลยนะครับผมนะผมบอกเลยโคตรคูณเลยบางหันนี่ ไปต่ำบัดเนี่ยออกต่ำอ่ะ ออกต่ำไปต่ำ ออกสูงไปสูง ออก11ไฮโลซ้ำมองเดิมนะครับผมนะ รอดูนะครับว่าสเต็ปนี้จะได้เลี่ยงได้ลาวไหมนะครับผมนะ โอ้
5 6 6
ทำไมตัวคูณมันเลียนน้ำตะข่อยแท้วะ ข่อยไปสูงมันก็เลียนน้ำข่อยไปบักหลายเนาะเอ้ามันออกสูงกับไปสูงครับผม สเต็ปนี้ยังไม่ทันได้บวกเลยนะครับผมนะยังไม่มีเฮเลยนะครับตั้งแต่เล่นมานี่ ผมบอกเลย ตั้งแต่เล่นมานี่บ่มีเฮเลยนะครับผมนะเปิดไป3เปิดนี่โดนเด็กไปเลยนะครับผม ยังวะ นั่นคุณแลนน้ำข่อยอีกแล้ว นั่น โอ้ขวดพอขวดแม่มันก็
1 1 4
บ่ถือจักตาแล้วพี่น้องคิดเบิ่งเอา นั่นออกตั้มเอาไปตั้มมาเนี่ย เงือดไหลเว้ย เอา เดี๋ยวลอยเดี๋ยวจงหน่อยหาถ้าแตกยังมัดก็ไปรถนั่นนะเอามา เบิ้ลแล้วน้องหมวยเอ้ย โอ้สเต็ปนี่แม่ตั้งแต่เรียนมาสีตาบ่ถือจักตาแม่ กินยังเดียวไอ้น้องหมวยแม่ นั่นเรียนน้ำข่อยอีกแล้วตัวคุณน่ะ สีเอามาแล้ว สีเอียวเอียวโอ้ยให้รู้
1 1 4
ถือกแล้วครับพี่น้องเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาหัวตะถือกนี่แหละครับผม ซ้ำตำ เอาเมือด น้องหมวยไอ้ขอจักดอกด้วยน้องหมวย ขอเอี่ยว2 3เน้นๆนะจังสิ3เอี่ยว2 3สมพรปากหวานเจี๊ยบนะครับโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาหัวตะได้ขึ้นพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วนะครับ ขึ้นมา 14,000แล้วนะครับ <coughs> เอาตานี่ผมสวนเลยละกันนะครับผมนะผมไปสูงพี่น้องตานี่ผมสวนสูงเลยครับผมตานี่ พอให้ลมออกต่ำ3ตาติดแล้วนะครับผมนะ ตานี่ผมสวนเลยละกันนะครับ ออกเอว2 3 4นะเนี่ยนะครับพอได้ใจซื่นนะครับ คนส่วนหลายเริ่มเทตามกันแล้วครับผมออกสูงจอยออกสูงจอย โอ้ยออกต่ำอีกแล้ว
2 4 4
แม่นเบิ้ลเกือบสู้ตาเลยครับพี่น้องให้รู้ไหม นับเบิ้งเลยนี่แม่นเบิ้ลเกือบแทบทุกตานะครับ เอาไม้นี้ผมดักสูงเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันออกสูงเนี่ยนะครับผมนะ เพราะว่ามันออกต่ำมา4ตาแล้วนะครับแม่นบ่น้องหมา ลูกขออีฮา <laughs> เหรียญบ่ได้ก็ได้ก็ได้โดนพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มานี่ยังไม่เห็นกำไรเลยนะครับผมนะ สีสวยอีกแล้ว442โอ้
2 4 4
5ตาติดอ่ะพี่น้องคิดเบิ้งอ่ะ ครับผม หมายตัดสินโชคชะตาแล้วครับผมน่าจะเป็นยังไงน้องหมวยสวยๆงามๆ โอ้โห2 3มาจบแล้วจบแล้วพี่น้องจบอีหลีนะครับผมนะ
2 3 3
โอเคแล้วครับผมนะก็เบิดดักตามระเบียบนะครับผมนะสำหรับไฮโลไทยนะครับเอาผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายโกดวิน16แพทย์นะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะ มาหาเหรียญแนวใหม่ดีกว่าเนาะเบิดดักแล้วก็แยกย้ายสตัวนะครับ บ๊ายบายครับมุย